ครั้งทุกครั้งที่เจอคุณเบลล่านี่จะแบบสวยขึ้นทุกครั้งทุกครั้งเลย
ใช่ไหมคะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ทุกครั้งที่หนูเจออาจารย์หนูอาจารย์ก็สวยขึ้นทุกครั้งทุกครั้งค่ะ ใช่ค่ะอ่ะก่อนที่เราจะไปร่วมกันพูดคุยเราถามถึงประเด็นสำคัญเลยดีกว่าค่ะอาจารย์เพราะบางทีเนี่ยหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีน้ำผลไม้เยอะแยะไปหมดเลยแต่วันนี้เนี่ยน้ำมะพร้าวมันให้คุณประโยชน์กับร่างกายของเรายังไงบ้างอะคะ
เอ่อน้ำมะพร้าวเนี่ยเราถือว่าเป็นน้ำผลไม้ที่ให้พลังงานต่ำอะนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยเขาประกอบด้วยน้ำถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นอย่างแรกเลยเวลาเราดื่มน้ำมะพร้าวเข้าไปมันก็จะให้ความรู้สึกสดชื่น คือทีเนี้ยเนี่ยเอ่อถ้าตามตำราจีนเนี่ยเราถือว่าน้ำมะพร้าวเป็นเป็นธาตุเย็น ยิ่งอากาศร้อนๆแบบบ้านเราแบบนี้ค่ะ เวลาเราดื่มน้ำมะพร้าวแล้วนอกจากสดชื่นมันก็จะไปช่วยลดความร้อนทำให้เรารู้สึกเย็นสบายขึ้นด้วย นอกจากนี้ตัวน้ำมะพร้าวเองเนี่ยเขายังอุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ โดยเฉพาะตัวโพแทสเซียมซึ่งมีอยู่ค่อนข้างสูงในน้ำมะพร้าว ข้อดีของตัวโพแทสเซียมนี่คือตัวโพแทสเซียมเองเนี่ยเขาจะช่วยปรับสมดุลเอ่อเกลือแร่ในร่างกาย แล้วก็สมดุลน้ำในร่างกาย พูดง่ายๆเลย ถ้าเรามีน้ำเกิน ถ้าเรามีอาการบวม ตัวโพแทสเซียมพวกนี้จะทำให้เรายุบบวมลงได้นะคะ จะช่วยเรื่องอาการบวมได้ด้วย
อ่า
ค่ะอันนี้บอกได้เลยว่าการดื่มน้ำมะพร้าวเนี่ยเป็นผลดีค่ะ อย่างแรกเลยเนาะคือเวลาที่เราลดความอ้วนเนาะก็มันไม่มีใครอดไปได้ตลอดหรอกถูกไหมมันก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากกินน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำมะพร้าวเนี่ยถือเป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลที่มาจากธรรมชาตินะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยแคลอรี่แล้วก็พลังงานของมันเนี่ยค่ะต่ำนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเวลาเรารู้สึกว่าเอ้ยอยากกินน้ำหวานเราก็สามารถเลือกดื่มน้ำมะพร้าวแทนก็จะสามารถทดแทนความแบบเอ้ยอยากของหวานอะไรอย่างงี้ได้
ผู้หญิงอย่างเรานี่เป็นทุกวันนะตื่นมาตอนเช้านะอยากอะไรหวานๆอยากอะไรหวานๆแต่บางทีเผลอไปอยากไปหยิบไปจับอะไรบางอย่างที่มันแบบเป็นน้ำตาลที่มันไม่ได้ช่วยให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดีเงี้ยก็แย่ใช่ไหมฮะ
เนาะใช่
ใช่เลยค่ะแล้วก็อีกอย่างคือนอกจากที่แคลอรี่ต่ำแล้วเนี่ยพลังงานต่ำคือน้ำมะพร้าวเนี่ยมีเรื่องประโยชน์อื่นๆอีกค่ะคืออย่างแรกเลยคือน้ำมะพร้าวเนี่ยมีไฟเบอร์ค่ะหลายๆคนเนี่ยก็จะแบบประสบปัญหาเรื่องพวกแบบเอ้ยท้องผูกเนาะแบบไม่ขับถ่ายทุกวันบอกเลยว่าการดื่มน้ำมะพร้าวเนี่ยมีไฟเบอร์สามารถช่วยในเรื่องการขับถ่ายได้ค่ะแล้วก็อีกอย่างเลยคือตัวน้ำมะพร้าวเนี่ยเขาบอกว่ามีงานวิจัยออกมานะคะบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยเรื่องแบบลดระดับคอเลสเตอรอลหรือแม้กระทั่งการควบคุมระดับน้ำตาลนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อเรื่องผู้ป่วยเบาหวานด้วยเนาะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้คือช่วยเกี่ยวกับเรื่องแบบการดูดซึมการย่อยอาหารช่วยทำให้แบบสามารถย่อยอาหารได้ดีขึ้นแล้วก็ดูดซึมอาหารได้ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อ่าถามคุณเป็นหวานตลอดเวลาบางทีแบบว่าทำงานเหนื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่อยาก บางทีก็อย่างที่บอกเลยคืออยากทุกวันแต่ทีเนี้ยคือมีคำถามว่าเราถ้าสำหรับผู้หญิงอย่างเราเวลามันก็จะมีความเชื่อนะว่าแบบถ้าเป็นประจำเดือนไม่ควรทานน้ำมะพร้าวเพราะว่ามีฮอร์โมนเพศหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อคุณหมอมีอะไรแนะนำไหมคะ
เรื่องของประจำเดือนเนี่ยค่ะ คือหลายๆคนก็จะเคยได้ยินมาเนาะว่าไม่ควรไม่ควรจะดื่มน้ำมะพร้าวในช่วงที่เป็นประจำเดือนเพราะว่าเอ้ยมันจะทำให้
เคยไหมเคยไหมเคยมีความเชื่อนี้ไหมว่าตอนเป็นประจำเดือนแล้วห้ามกินน้ำมะพร้าวเคยมีคุณแม่คุณยายบอกไหม อ่านี่ทุกคนก็ประสบปัญหาเหมือนกันหมด
ใช่ไหม อืม
ค่ะก็คือตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสามารถดื่มได้แล้วก็เป็นประโยชน์กับร่างกายด้วยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือที่บอกไว้ว่าเวลาที่เราแบบปวดท้องมากๆเนาะเราจะมีรู้สึกแบบมีอาการพวกแบบคลื่นไส้อาเจียนไม่อยากอาหารเนาะเราสามารถดื่มน้ำมะพร้าวนะคะเป็นการแบบทดแทนตรงแบบความอ่อนเพลียหรือว่าแร่ธาตุต่างๆที่เราเสียไปอย่างที่รู้ว่าช่วงเป็นเมนเราก็จะแบบเอ้ยเลือดออกเนาะตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการเสียธาตุพวกแบบธาตุเหล็กไปแต่ในน้ำมะพร้าวเนี่ยก็คือมีธาตุเหล็กอยู่ค่ะการที่เราดื่มน้ำมะพร้าวเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นการเหมือนแบบเสริมส่วนนั้นเนาะที่มันหายไปให้กับร่างกายได้ค่ะ
คือ
โหอันนี้คือพลิกความเชื่อเลยนะ
ใช่ ที่บอกว่าไม่ดีอ่ะความจริงไม่ใช่มีประโยชน์ด้วยซ้ำ
คุณแม่ปานีเคยบอกไหมเนี่ยเวลาเป็นประจำเดือนอย่าไปกินนะน้ำมะพร้าวคุณแม่ปานีเคยบอกไหม
อย่าว่าแต่แม่คือทุกคนแบบทุกคนรอบข้างอ่ะทุกคนก็จะมีความเชื่อแบบเนี้ยแบบเดียวกันว่าแบบห้ามดื่มน้ำมะพร้าวซึ่งความจริงแล้วดื่มได้แล้วแถมดีด้วยค่ะ
เออ แต่จริงๆคือ ถูกต้อง
ในน้ำมะพร้าวเองเนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยมันออกฤทธิ์เหมือนกับเอสโตรเจนคือฮอร์โมนเพศหญิงในร่างกายเราอะค่ะ แต่ว่าปริมาณที่มันมีอยู่ในน้ำมะพร้าวเองเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากจนพอ
ค่ะ
คือบางคนกังวลว่าการได้รับเอสโตรเจนเข้าไปจากข้างนอกเนี่ยมันจะไปทำให้เรามีปัญหาเรื่องอาการปวดท้องหรือว่าเลือดออกผิดปกติได้ไหม อันนี้ไม่จริงค่ะ เพราะว่าปริมาณที่ได้เนี่ยมันน้อยจริงๆ แล้วก็มีการศึกษาของมหาวิทยาลัยมอคือสงขลานครินทร์ คือใช้น้ำมะพร้าวเนี่ยมาในกลุ่มคนที่เป็นเมโนพอส คือคนที่หมดประจำเดือนไปแล้ว เพื่อช่วยลดอาการวัยทองร้อนวูบวาบหงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนพวกนี้ค่ะ เขา ได้ผลการศึกษาออกมาว่าการดื่มน้ำมะพร้าวเนี่ยมันจะทำให้อาการวัยทองของเราเนี่ยดีขึ้น เนื่องจากว่าเราจะได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนธรรมชาติปริมาณหนึ่งเข้าไป แล้วในตัวน้ำมะพร้าวเองมันก็จะมีแคลเซียมแล้วก็แมกนีเซียมอยู่ ซึ่งตรงนี้ก็จะไปช่วยในเรื่องกระดูก ป้องกันการเกิดกระดูกผุกระดูกพรุน แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้มีข้อสรุปว่าเราจะต้องใช้น้ำมะพร้าวมากขนาดไหน ถึงจะมีผลในการรักษาตรงนี้ได้ค่ะ
ค่ะ
อ๋ออย่างนี้ก็แปลว่าผู้ใหญ่ก็ทานดีเหมือนกัน
อืม
แล้วเด็กๆล่ะคะเด็กๆทานได้ไหมคะแบบนี้
เด็กๆก็สามารถทานได้ค่ะก็อย่างที่บอกว่าเอ่อตัวน้ำมะพร้าวของเราเนี่ยมันเป็นตัวที่มีแบบวิตามินแล้วก็เกลือแร่เยอะเนาะด้วยตัวของมันเองเนี่ยตรงนี้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีพวกวิตามินใช่ไหมก็จะสามารถแบบอย่างมีโพแทสเซียมหรือว่ามีอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยมันจะไปส่งเสริมพวกเสริมภูมิคุ้มกันภายในร่างกายนะคะทำให้แบบเราแข็งแรงขึ้นหรือแม้กระทั่งไปช่วยแบบมีแคลเซียมไปช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตความแข็งแรงของพวกกระดูกและฟันดังนั้นให้เด็กทานได้ดีแน่นอนค่ะ
มีอีกหนึ่งคำถามสำหรับสาวๆสาวๆที่แบบมีเบบีอยู่ในท้องคนท้องอย่างนี้ล่ะคะคนท้องดื่มได้ไหมคะ
อ่า
คือคนท้องเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่ามันจะมีอยู่สามความเชื่อหนึ่งที่เราจะถามกันเสมอ อย่างแรกก็คือว่าสมมุติว่าถ้าเราอายุครรภ์น้อยๆและเราทานน้ำมะพร้าวมันจะทำให้เกิดอาการแท้งได้ไหม อย่างที่บอกไปเบื้องต้นค่ะ ปริมาณฮอร์โมนเอสโตรเจนที่อยู่ในน้ำมะพร้าวเนี่ยไม่ได้สูงมาก ในขณะที่เรามีการตั้งครรภ์เนี่ยปริมาณฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนในร่างกายเราของหญิงตั้งครรภ์เนี่ยจะสูงมากอยู่แล้ว เพราะงั้นน้ำมะพร้าวไม่ได้มีผลทำให้เกิดการตั้งครรภ์แน่นอน เอ้ยโทษทีค่ะ การแท้งบุตรแน่นอนค่ะ อันที่สองก็คือว่ามีคนบอกว่าเอ๊ะทานน้ำมะพร้าวแล้วลูกออกมาจะผิวสวยจริงไหม อันนี้ไม่จริงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าไม่จริง คือผิวของลูกเนี่ยจะสียังไงลักษณะยังไงอยู่ที่กรรมพันธุ์อยู่ที่พ่อและแม่ค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำมะพร้าว อีกความเชื่อหนึ่งที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือเรื่องไข
ค่ะ
คือประมาณว่าถ้าเรากินน้ำไม่พอน้ำมะพร้าวบ่อยๆในช่วงตั้งท้องเนี่ย ตัวไขที่ออกมากับตัวเด็กเนี่ยจะลดลงไหมเวลาคลอด ต้องบอกก่อนว่าตัวไขขาวๆที่เคลือบตัวเด็กออกมาเวลาเราคลอดเนี่ยค่ะ เขามีความสำคัญ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือเขาจะป้องกันการสูญเสียความร้อนของตัวเด็กให้กับสภาพแวดล้อม
ค่ะ
แล้วตัวเขาเองเนี่ยตัวไข่พวกนี้เนี่ยมันจะช่วยป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียเข้าไปในตัวเด็กแรกเกิด สำหรับคนที่คลอดเองทางช่องคลอดเนี่ยค่ะ ตัวไข่พวกนี้มันจะทำให้ คือมันลื่นอ่ะ
ค่ะ
ก็จะทำให้การคลอดเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ
ง่ายขึ้นอ่า
ส่วนประโยชน์อย่างอื่นของสำหรับคนท้องเนี่ยก็แน่นอนค่ะ ช่วยเรื่องคลื่นไส้อาเจียน ก็คือเป็นสารทดแทนอาหาร ให้พลังงานให้เกลือแร่ แล้วก็อีกอันนึงที่เราเจอได้บ่อยๆก็คือว่าตัวน้ำมะพร้าวเนี่ยมันจะมีฤทธิ์เหมือนกับเป็นยา ยาขับปัสสาวะอ่อนๆ โดยธรรมชาติอยู่แล้วอะค่ะ เพราะงั้นเนี่ยร่วมกับการที่มันมี antioxidant อยู่ในตัวน้ำมะพร้าว เพราะงั้นมันก็จะทำให้ความเสี่ยงของการเกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบในคนที่ดื่มน้ำมะพร้าวเนี่ยลดน้อยลงเมื่อเทียบกับคนปกติที่ไม่ได้ดื่มนะคะ
โอ้
แล้วมีการศึกษาในหนูในสัตว์ทดลองนะคะ เขาเจอว่าในสัตว์ทดลองที่เราให้ดื่มน้ำมะพร้าวเป็นประจำเนี่ยความเสี่ยงของการเกิดนิ่วที่ไตจะลดลงไปด้วยอะค่ะ
โอ้โห อัน
ประโยชน์เยอะมาก
เยอะจริงๆอันนี้ช็อกเลยนะเรื่องเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
เพราะว่าเคยมีปัญหาใช่ไหม
เพราะว่ามีปัญหาอยู่ตลอดเวลาการทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยมันมันสุ่มเสี่ยงมากกับการเป็นโรคนี้แล้วถ้าเราแบบว่าดื่มน้ำมะพร้าวเป็นประจำเนี่ยก็ช่วยลดโรคนี้ได้ก็ถือว่าดีมากๆเอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะที่เป็นแบบว่าไขข้อข้องใจหลายๆอย่างที่เรามีความเชื่อผิดๆกันมาโดยตลอดนะคะต้องขอขอบคุณนะคะแพทย์หญิงศกุนตลาวิลารัศมีและคุณจริญญาวิลารัศมีนักศึกษาแพทย์มากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ